สวัสดีทุกคนจ้า ยายนาขัวเม็ด อัลมอนด์เม็ดอัลมอนด์เม็ดอะไรแม่
กระบอก
กระบอก พูดใหม่ดู
ลาวมันเรียกอะไร
แม่พูดใหม่ดู
กระบอก
กระบอก กระบอก ก็พูดภาษาโคราชว่ะ
ทำแอป TikTok ดีกว่า
กระบอก
กระบอก
เนาะเนาะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าหนอทำ YouTube แล้วอ่ะอย่าลืมทำแอป TikTok เลย
โอเค
ก็คือเดี๋ยวหนูทำไอ้เนี่ย ก็คือถ้าหนอเห็นหน้าปกโปรไฟล์อย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นแอป
อือหือ
TikTok แล้วก็ต้องลงเบอร์ไปด้วย
อืม
เนี่ยหนอดู อันนี้คือแอป TikTok
ไหน อันนี้ เม็ดอัลมอนด์ มาจาก แม่ไม่แล้วแม่ มาจากมุกดาหารนะโอ้ย <laughs> กูไหมแล้ว เอาแค่นี้นะ
ยัง ดูอันนี้ก่อน พักเครื่องก่อน
ขอบคุณของฝากจากมุกดาหารจาก ช่อง สมอดำผู้เดียวดายนะคะพี่ชน ชิมดูแม่ชิมดูแม่เอามาชิมเนาะร้อนไหมนั่น
ยอด
เว็บเว็บเว็บเพลงมาเว็บ
มันเหลืองดีมั้ง
สาวแซออ เอาอะไร ไปคลิปน้าเนี่ย
เออดูสาวแซออ่ะ สุกยังยาย
ยัง
ยังเนี่ย
มันเหลืองดีๆก่อนมันมันปอกยาก
อ่า อร่อยไหมแม่
อร่อย
ของฝากจากมุกดาหารขอบคุณพี่ชนหลายๆด้วยจ้า ที่เอาของฝากมาให้ยายหนา
เจ้าของเห็นแม่กำลังขัว
แต่ของเห็นนะเว้ยแต่ของก็ดู นี่จ้าเม็ดไม่แต่งามๆเลย ของฝากจากมุกดาหารจ้า คลิปนี้ก็ จบเพียงนี้แล้วจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้าบ๊ายบาย